เออลงก็ลงแล้วครับบ่ย่านหนาวเนาะ
ผู้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
เออครับว่าเออโอ
ว้า ย้
ร้อยแท้บ่ ฮะ
หนาวบ่ลูกลมซ้ำน่ะ
บ่ย่านหนาวบ่
ลงน้ำประตูพี่น้องเอ้ยเต็มโอ่ง
นุ่นไปเอาขนมมาสู่ต้วนกินก่อนพุ่นล่ะ
อืม
บ่รอด เจ้าไปส่งให้
เออเจ้า อยากไปเข้าโรงเรียนนี่บ่ว่านุ่นบ่อยากไปแล้วเราอ่ะอยากน้อยกว่าเก่าเราอะ
เพิ่นสิ เพิ่นน้อยเพิ่นสิบ่ได้ไปโรงเรียน
หน่อยแล้วบ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นว่า
น้อยน่ะบ่ได้ไปโรงเรียนแล้วอ่ะ เออ
จบแท้เนาะตะกี้อยากใหญ่ อยากใหญ่ไปโรงเรียน
บัดนี้อยากน้อยได้อบัดนี้นะ มาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาอยู่สวนผักเมตู้พี่น้องเอ้ย โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกับช่องแม่น้องอานนท์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ วันหยุดของอานนท์เนาะมื้อนี้เป็นวันเสาร์พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาซอยพ่อตู้เฮ็ด คุม หมากมูหรือว่า หมากสาดีเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นสวนผักแม่ตู้พี่น้องผักบัวเราเนาะ เพิ่นย้ายหัวผักบัวลงมาปลูกไว้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ได้ขนมถุงใหญ่แท้เฮ้ยนี่ นี่มาทางนี้คุมอย่างเล่สะเนาะเอาลูกเอาหมวกเนี่ย ฮ้อนแดดได้ลูกละ โอ้ย
ชื่ออะไรอ่ะ
เออ
คือแต่งมัน
โดยหมวกตู้เต้นมาแม่เสียไว้มาเออมาแม่ถือไว้ให้
เหงาไว้ตึง
เจ้าบ่ถึงนั่นแหล้ว เบิ่งมาแม่ไว้ให้สบายดีก่อนลูกสบายดีป้าลุง โดยวันหยุดอานนท์มื้อนี้มาซอยประตูเฮ็ดหยัง บอกป้าลุงอยู่เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ลูก มาซอยประตูเฮ็ดหยัง
กิน หมาม่วง
<laughs> บ่แม่นประตูขุดขุมอยู่พุ่น ประตูเฮ็ดหยังพุ่นน่ะโงยงิ้วโงยงิ้วอยู่พุ่นน่ะ มื้อนี้มาซอยประตู
กินหมากม่วง
อัน <laughs> บ่แม่น ขึ้นหมากม่วงไงมันทันได้ฮอดยามหมากม่วงน่ะหมากม่วงเจ้าบ่เป็นดอกซ้ำน่ะ มาซอยประตูขุดขุมหมากอัน
พูดคุมมักสิดีเจ้ามักข้าวโพดสาลีเจ้า
ขุดขุมหมากสาลีหมากสาลีหวานโซ
เออมักสิดีหวาน
<laughs> หมากสาลีหวานอัน อันนั่นเนาะป้านกยูงฝากมาให้
เออมักหมูมักสาลีแล้วก็มักแตงลูกอ่ะ
อืม
อืม เนี่ยสบายดีเนาะ
โดยสบายดีน่าจะขุมแล้ว
นี่ อาสิได้80ปลายคุม83คุม
มันมีจะขุมในมันน่ะได้นับเบิ่งอยู่บ่
ในมันนะในมักข้าวโพดนี่มี83
มี83
83คุมลงคุมละ2ใน
โอ้เจ้าแน่ไว้ลงขุมละสองใน
แม่น คุมละ2 ใน
อืม ปลูกไว้พอได้กินพี่น้องเนาะ
เออมักแตงโมกะ 50 53สองซอง
มา โอ้สองซองบ่หมกโม
53
มันมีคนละพันธุ์บ่เฮาเบิ่งคือมีพัน
คนละพันพันสายน้ำผึ้งกับบรรดาหมกหมูดำ
ดำนำเนาะ สายน้ำผึ้งแล้วมันสิเป็นสีเหลืองเนาะ
แม่น
สีเหลืองพี่น้องเอ้ย
จากมันสิออกหรือบ่แล้วว่าสิลง จำมิดมืออื่นนี่แหละ นิบในมืออื่น
อืม อืมหามื้อข้างในเนาะ
แม่น ว่าสินิบวันอาทิตย์
โอ
อัน้นี้ก็เลยปรุงพุ่นปรุงคุยไว้ ว่าสินิบข้าวโพดกับมื้ออื่นนี่คือกันนั่นแหละมื้อเดียวกันนั่นแหละ
อืมนิบเอามื้อเอายามเพิ่นเลยเนาะ
มื้อวันเพิ่นเนี่ยว่าวันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์หมากโลกบ่
ก็เคยลงวันอาทิตย์วันพฤหัสฮะ
วันอาทิตย์หมากโลกบ่
ก็จักลงบ่ลง
<laughs> หมากโลกกกงามบ่
ก็เคยเด้ เคยกินวันอาทิตย์พฤหัสเนาะ
อืมมื้อนี้ก็ลมเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็เลยลงวันคือเคยลงหั่นแหละ
อันนี้คือขุดแล้วบ่ได้บ่
แล้วไปแล้วแต่ว่าแถวนี้ก็สิขุด ผมบังหมูคือกันนั่นแหละหากยังบ่ทันได้ไปซื้อไหนตัวนี้
เอ้า
ได้เฮ็ดหัวอ้อมแล้วก็สิเฮ็ดเบิด
โอ้บัดนี้อันหมากสาลีน่ะมันเบิดแต่เท่านี้
เบิดเท่านี้มักจะดีนะ
อันนี้100ปลายบ่จะบ่นะ
บ่83
83คุ้มเนาะ
83แต่ว่าแถวนี้ก็สิเลย ปลูกมังหมูมังหยังไปนั่นแหละกับมังอื้อแดงนั่นแหละ
อืมแน่ในไร่น่ะเฮ็ดปลูกหมากโมหมากอื้อแล้งเลยไร่น่ะ
อื้อแดงเพิ่นว่าสิปลูกประมาณ 4-5 กลุ่มนะพอ
โอ๊ยบ่ได้เครือมันเต็มเบิดเลยนะมันน่ะ
ถ้าแม่นว่าปลูกกับเพิ่นให้แบบเพิ่นจะให้ปลูกแตงหมูเพราะว่ายามนั้นมันก็ได้กินเรื่อยแน่เพิ่นว่า
อืม
มันฮ้อนมันหยังนั่งดินอยู่เตียงอยู่หยังก็พอได้ผ้าได้หยังเพิ่น
เล็มกินไปนำเลยติ
แม่น
เอาไร่นั่นได้ซะไร่ลุ่มอะ
ไอ้นั่นก็แตงโม
หมากโมเบิดเลยบ่ไร่นั่นกะ
โม
หมากโมยังตัวนั้นน่ะ
ว่าสิปลูกกันแล้วงูดำกับงูสายน้ำผึ้งนั่นแหละ
โอ้ไปป้ามันไร่นั่นเบิดเลย
ให้นั่นถือว่าสองท้องนะ
โอ้อันนี้น่ะคือหมากสาลีเบิด
ข้าวโพดนั่นนี่มวนเอาเฮ็ดอยู่ยังปรุงพุ่นอยู่นี่
อืม
กับหมักถั่วอันนะหมักถั่วหน่อยนึง
หมากถั่วสองแถวเนาะ
ก็เบิดยังเบิดเท่านั้น
ว้าผู้คนน้อยเฮาพี่น้องเอ้ย มาซอยป่วนบ่คือมาซอยประตูนี่ฮะ
ตัวนั้นก็50 กว่ากลุ่มตัวนั้นก็หมักแตงช่องนึงอันนั้นก็
อยู่ไส
นั่นก็ยังบ่ทันออก
โอ้นิบได้บ่น่ะ
ทีนี้มันประหัดนั้น
โอ้นิบเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะ เอาออกบ่หมอกบ่ฮ้อนบ่ลูกบ่ เออคือว่าแล้วมันลมเนาะพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ฮ้อน วันหยุดมื้อนี้ <laughs> ประตูขุดแล้วแล้วเนาะมีแต่ว่าอั่นส่งซื่อๆเนาะ
ได้แล้วมีแต่ว่า ผงอันนี้นะผงพุ่นนี่นะ
เอาอันนั้นใส่อยู่บ่โพธิดานใส่อยู่บ่
ปุ๋ยแล้วก็โพลีดานพุ่นสามอย่างใส่นี่จังว่าสิกวนเข้าไว้แต่มื้ออื่นน่ะ
อืม เอาจังว่านิบใน
สินิบในบัดน่ะ
โพธิดานนี่ใส่
เพราะว่ามันเกิดมาก็เพราะว่า มันห้างมันยังลงก็พอดีพ่อพวกนี้ดูได้มันจังสิได้งาม
โอ้ยอยากลงเพิ่นว่าเพาะ
ลงก็ลงแล้วครับบ่ย่านหนาวเนาะ
ผู้เบิ่งแลพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
ครับว่า
ว้า
โอ้
ย
ลอยแท้บ่ โอ้นักเรียนนี่ตั้งเก่งนี่บ่ย่านน้ำเนาะ เจ้าบ่ย่านน้ำบ่
<laughs>
ฮะ
บ่หนาวบ่ลูกลมซ้ำน่ะ
บ่ย่านหนาวบ่
อืมประตูเปิดเฮา
มุดมึงก็มุดได้บ่
เอามึงได้ส่งรุดเดี๋ยวลูกดึงขึ้นส่งน่ะ
มุดได้บ่ โอ้ ลูกส่งลุด
<laughs> แก้ออกเลยส่งกะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ดินน้ำได้วันนี้พี่น้องเอ้ยไปยังไงแล้วบานนี้ ไปเห็นน้ำอยู่ในโอ่งประตูวันนี้เรียบร้อย
เออ
ไม่อยากแก้เสื้อ
เอารถถ้าว่าบ่หนาว
โอ้ยบ่ แก้ลูกบ่แก้ยันหนาวแห้งลูกละยันหนาวแห้ง
วิ่ง
ประตูผสมโพลีดานกับพุยพี่น้องเอ้ยยันยันนั่น
มีปุ๋ยและโพลีลานได้กับเพื่อยันหมดกัดยอดมัน
ยันมดเนาะยันมดมา มาเจาะมาหยังพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยเอาโพลีดานใส่
แม่น
เพื่อฮอดอันเป็นหมากเป็นหยังก็ห่วยจืดไปอยู่ดอกเนาะ
เออจืดแน่เพื่อฮอดพุ่นเนาะ
เพราะว่ามัน60กว่ามื้อบ่ได้กิน
ตัวนี้นี่หมากข้าวโพดตัวนี้อาจจะ
โดย
ตกอยู่ 3-4 เดือนพุ่นแหละ
ฮอดพุ่นบ่พ่อ
ฮอดไหน
ป๊าดสิบ่หม้อ
ตกอยู่ 3 เดือนปลายพุ่น
สิบ่หม้อเฮาลงนาพุ่นบ่
พุ่นแล้ว
ว้า
ยังมอเดือน4พุ่นน่ะนี่
อืม
มันเป็นมะข้าวโพดพันธุ์ อันเพิ่นซื้อมาให้นี่
โอ้มันเป็นหมากข้าวโพดอันสีเหลืองๆนะ
แม่นมันบ่แม่นว่ามะข้าวโพดข้าวเหนียวธรรมดา
บ่ บ่แม่นหมากข้าวโพดหวานเฮา อืม
ทำข้าวเหนียวธรรมดานี่มันก็ยังตกอยู่ จะเข้า60กว่า60ปลายวันแล้วนะก็
อืมอันนี้มันบัดตื่มไปอีกเนาะ
มันอันนี้มัน3 เดือนพุ่นแล้ว
3 เดือนปลาย
จากมอเดือน4แล้วนะ
อืมใช้สามีตู้อยู่ใช่จ้ะ
ไปหา แหนงหน่อไม้อยู่ห้วยพุ่น
โอ้
คือจะกินแหนงหน่อไม้พุ่นว่ะ
<laughs> เนี่ยมื้อเช้านี่ก็ต้มหน่อไม้อยู่ให้อยู่อะแต่เช้านี่
นี่ก็คือจะกินแกงหน่อไม้
กำลังมาฮอดกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะประตูโทรมาว่าอยากได้อันรถมาเม่นเอาค้อนเข้าเมื่อมื้ออื่นว่าซั่น
เออ ว่าอยากเอาควันเข้าเมื่อมื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์เด้
รถมีคันเดียวญาติกันไปญาติกันมา
<laughs> รถคันนี้มัน
สร้างเพิ่นยังปั่นข้าวบ่แล้วบ่มาแก้รถเมื่อแปลง
ยังอยู่ ยังปั่นเข่าอยู่
อืมสร้างใดก็ยังบ่มั่นใจส่ำสร้างนี่เด้
ยังบ่มั่นใจ
แปลงยันว่าเบิดประมาณนั้น7-8แสนพอได้ขี่จัก2-3เดือนบ่ได้บ่ <laughs> คือว่าแปลงช่องสิเบิดหลายส่ำจักเนาะ
จังว่านี่แหละ เบิดกูหันอยู่เบิ่งนี่
เพราะว่ามันเบิดอันนี้มันเป็นทั้งลูกสูบมันพู้นเนาะ
ย่านเป็นจะ ทางลูกสูบเฉพาะลูกสูบมันก็ ช่างเพิ่นว่า1,000แหละ
อืม
แต่บัดนี้ยังบ่จักว่ามันสิไปพ้อตัวใดอีกว่า
พันหนึ่ง 5-6แสนน่ะติ
อาจสิเป็นหรือว่าโซน้อยหรือสปับหรือว่าก้อนพื้นก้อนไฟเจ้าก็บ่ฮู้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นไปเว้าไปในนั้นอีก
แต่ว่าเบิดเป็นพันเป็นสองพู้นจักเนาะ
เอาเป็นพันเป็นชองก็ดีแล้วยังมันอยากอยู่ตูดไปอยู่ชามพุ่นเด้
อืม
แต่ว่านักเติบมันแหล้ว
ย้านเป็นคือทรงคือรถมันพ่ออานนท์เป็นกี้นี่จักเนาะแบบว่ามันติดได้มันเด้งบ่ไปอะเนาะ
แม่น ถามช่างเขาแล้วอาจสิเป็นน้ำก้นไฟบ่ หรือสิลูกสูบก็มีปัญหาอีกบาด
อืม
ก็เสียหลายอยู่แล้วเขาอ่ะ
รถเก่าพี่น้องเอ้ยมันรถแปลงคือสิแบบทรงเสียดายอยู่เนาะ
สิตกอยู่ประมาณ 3,000 ปลายๆพุ่นแล้ว
แปลงหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยรถคันนี้บ่แม่น
หลายเทื่อแล้วแปลงมากี้นี่ก็1,000 กว่าบาทก็พอได้ตะขี้บ่พอเดือน
เออ
จังว่าตายอีกว่านี่รถ <laughs> แล้วได้เท่าเดียวนี้
แปลงก็คิดยากแล้วบัดเนาะ
ไปใช้ก็มีแต่ย่างบาทนี่บ่มีรถขี่
รถก็สิเอาเมื่อนั่น
คือรถคันเดียวบัดพอได้แต่แม่อานนท์ไปส่ง <laughs> อานนท์น้อยไปโรงเรียน
ก็สิเอาเมื่อนั่นไปรับตอนแลงย้านว่าอันนั้นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะย้านว่าพ่ออานนท์มาบ่ทันเด้
แม่น พอตู้อยู่หน้ากับผมมีรถใช้ก็เลยย่างเอานี่แหละ
<laughs>
อีกตามมันนี่แหละ
แม่ตู้ยังบ่ทันได้ขึ้นมาเนาะ
ยัง
มื้อนี้ก็ลมเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครึ้มๆเนาะมื้อนี้ เทิงฟ้าก็เป็นแบบมันนั่นเนาะ
นี่ หาสิเห็นมาพุ่นน่ะ
ใช่โอ้ได้ย่างมาแล้วนะ
พุ่นแหละ ดำๆย่างๆมาย่างดำๆขึ้นมา
อิหยังนะลูก
ไปดูบ้าน
บ่ต้องตุ้มดอกอาบโลด
แม่นบ่ตู้เต้นน่ะอานนท์
เอ๊ะ
แม่นบ่ตู้เต้นย่างมาตามคณะน่ะ
ตู้เต้นเอ้
แม่นบ่
ยตู้เต้นเอ้ยตู้เต้น
ลงน้ำพอตู้พี่น้องเอ้ยเต็มโอ่ง
ตู้เต้นเอ้ย
โอ่งอยู่เรือนเด้พ่อบ่เอามาซะ
ตู้เต้
เมื่อวันนี้ก็เจียวมา
อ่า เอารถเมื่อแล้วเอามาเนาะอ๋อลมแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย
ชื่อทางที่นี่อยู่ทางนึงแล้วจะมาตั้งอยู่มุมนี้
ทาง
มาตั้งอยู่แถวนี้เพราะว่าเขาจะได้
เอาโอ่งก็ได้เอาโอ่งอันอยู่เรือนนะโอ่งอยู่เรือนเราจั่งบ่ได้ซื้อ
ไปกับป้าไปสิดิ
เอ้าบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเอาแก่มาเด้อ ป๊าดดินยังคักเลยพี่น้องเอ้ย บ่หนาวบ่ดุฮะบ่หนาวบ่ ฮะ
หนาว
ลองอันเอาลงบ่อยู่ค่ะลองลงเพียงคออยู่ค่ะ
ลงหัวไหล
ได้โอ้ยคนแขวเหียดนี่ได้นะ
ลงหัวไหล
<laughs> เก่งแท้บ่ลูกบ่
ยังไม่ เยอะ
ยังน้อยอยู่บ่
ยังน้อยอยู่พุ่นล่ะ
โอ
เมื่อวานนี้ไปหาบ่าวเพิ่นว่านุ่นอยากน้อยเด้นุ่นบ่อยากใหญ่อะเป็นหยังจึงบ่อยากใหญ่บ่อยากไปโรงเรียนนี่แหล้วเรา
้ <laughs> แม่นบ่
บ่อยากไปโรงเรียนนี่แหล้วเราอะ
แม่นบ่อานนท์
แม่
แม่นโอ้ยเจ้าอย่างน้อยกว่าเก่าอีก
<laughs>
อันนี้ใหญ่แล้วเพิ่นให้ไปเข้าโรงเรียนบ่ลูก
ได้บ่อยากใหญ่แล้วค่ะ
บ่อยากใหญ่บ่เดี๋ยวนี้
นุ่นสิกินข้าวหลายๆใหญ่ซะแม่จังบ่ได้ไปโรงเรียนแล้ว
<laughs> แม่นบ่อานนท์
<laughs>
แม่นบ่จะเว้านะ
นั่นจะมีไล่ไปที่เจ้าดิ
ได้ไปคือเก่าหั้นแหล้วเรียนบ่จบก็ได้ไปคือเก่า
ไปคือเก่า ถ้าแม่นน้อยคือน้อยกว่าเก่าเนี่ยบ่ได้ไป อยากน้อยบ่คืออยากใหญ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
เนี่ย
อยากน้อย
ยังน้อย
<laughs> อยากน้อยน่ะบ่ได้ไปบ่ โอ้ย
<laughs>
อยากเห็นเด้ออานนท์นี่
ฮุกแข้งฮุกขาลูกฮุกแข้งฮุกขา
อานนท์นี่มาจุดอ่อนบ่เจ้านี่มาจุด้อ่อนตอนเข้าโรงเรียนนี่เนาะ
เริ่มหนาวแล ว สี่มื้อเลยตื่นเช้านี่ยังจำนำอยู่ยังบ่อยากไปอยู่อะ สี่มื้อเลยยังบ่อยากไปอยู่
ตู้เต้นเอ้ ย
ทางตู้เต้นว่า
ถามว่า
ถ้าว่านั่นหลายกับลานบ่อยากไปก็ให้ย่าจะเป็นหยังแล้วอ่ะ
โอ้ยยายังเต็กเด้อเนาะมันหอนไวมันเข้าแล้ววะ
อาบน้ำน้ำตู้อ้วน
แสดงว่าบ่ย่าแล้ว
เออได้ไปแต่ก็ไปแล้วไปส่งเอาได้ได้มื้อก็ดึงดอก
หกไป เด้ อาบน้ำน้ำตู้อ้วนหกบักเลย
แม่นแล้วว่ะ
อาบน้ำน้ำตู้อ้วนหดผัก เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะคุมมัน คุมหมักทั่วเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออ
เออปลูกคุมละสามในบ่พ่อ
สองเออนั่นเพิ่นเฮ็ดสองสามที่แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ด
อืม
ที่ก็มี
บัดคุมนี่บัดบ่มีฮอดจักในเนี่ย
เออ แล้วก็มันบ่เกิดก็แทงแบงเอาตัวนั้นแล้วมานิดใจเพราะมันยังน้อย
แม่นแน่นี่
หากมันยังบ่ทันได้
น่ะตัวนี้โอ้ยตัวนี้แฮ่งหก
ตัวนั้นสี่ห้าบ่
หกอันนี้คุมนี่โพดดีๆอันนี้ ขยำขยี้
อืมถ้ามีสี่ทั้งนั้นมันเฮ็ดช่องไว้
สิได้ย้อนมาใส่ตัวมันบ่มีได้พี่ติ
เออ
หมักถั่วได้สิได้กินก่อนหมู่ออกได้เด้ เกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็เฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกไอ้
เออเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหญ้าพอได้กินนี่นะ
พอได้กินสวนครัวเรือนพี่น้องเอ้ย
อืม
กับอันทางเอื้อยเพิ่นก็ผาก ในผักมาให้หลายอย่างอยู่เนาะมี
แม่น ในหมักเด่นหมักเขือหมักพริกหมักพาย
หมักเด่นหมักหยังก็มีพี่น้องเอ้ย โดยสวนครัวเรือนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออหมักพริกก็สิค้าอยู่สิปลูกพอได้กิน
โอ้ยมัน
ตั้งใช้ยายตามคันนานี่แหละไว้
แบบเฮ็ดไว้เฮ็ดกินเทื่อหน่อยนะเนาะเพราะ
แม่แหละมันไหนลูกล่ะ
แม่น
บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย
ก็บ่น้อยปานใดแล้ว 10ปลายกลุ่มพุ่นแล้ว
โอ้ แม่ตู้มาแล้วบ่
เออ
ได้บ่แม่ตู้โดยสบายด
เออก็ได้หลายเติบอยู่แล้วเราก็เต็มกระตาพุ่นแล้ว
โอ้ยซาไปีแขกเหียดได้โอ้ เก่งใน ใส่เก่งได้หรือว่า
<laughs> ส่งก็จนออกอะนี่
มาดู
โอ้ยหนาวได้อลูกเอ้ยบ่จักหนาวจังลมซ้ำ
ออกจนแหล่เลยพอแล้ว
หนาว <laughs> ได้บ่แม่ตู้นะ
โอ้ยเราอยากอาบเด้เราอ่ะ เอออยากอาบน้ำตู้เด้เรา
เครียดบ่คือมันยังแม่ตู้
เขียด
เครียดทรายบ่
เขียดใต้เขียดโลก
อืม
เอาจบในเลย
โอ้ยเอาไปย่างจบใหญ่
เป็นกกๆอยู่นี่ได้บ่แม่ตู้ได้อยู่บ่กบใหญ่เนี่ย
แม่จบน้อยบ่มีจบใน
ได้กบน้อยเครียดนะว่า
กบคนไหนเขาเขียดกบ
โอ้โอ้โอ้หลุดมือไปแล้ว แนว
น่าเปิดบ่เห็นหวาน
ไปน้ำน้ำเลยไปว่างๆว่ะนี่เอ้า เอ้า <laughs> โอ้พักแม่ตู้ก็ออกคักแหละเนาะสำหรับอยู่พี่น้องเอ้ย
เขียดจะพูดไปแต่พวกใหญ่เอาแล้วแม่
หมักโม่หมักโม่ให้นั่นเจ้าปลูกแล้วบ่จะบ่
ยังมื้ออื่นเบิด
อืมถ้าลงมือมื้ออื่นเลย
มื้ออื่นน่ะทีนี้เบิดทั้งหมักหมูทั้งหมักตัวทั้ง
พอแล้วลูกหล่ะ
มื้ออื่นนี่ถือว่าเป็นมื้
หมักตัวนี้ ทั้งหมักข้าวโพดนะนี่เบิดสองอย่างนี้
อจบมื้องามนะมื้ออื่นนี่เนาะ
เออ
มื้อหมากโลกกกงามมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ย
งามแล้วมื้ออื่นนี่เป็นวันอาทิตย์เด้
อ๋อ
วันนี้ไปโรงเรียน
วันนี้วันเสาร์ของมื้อเออ โอ้ยนี่เอาลงสองมื้อแล้วบ่พ่อ
เออแต่ในมื้อวันพฤหัส
อันนี้คุมหมักแตงอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หมักแตงนี่สี่แถว
มื้อก็รอแล้ว
เฮ็ดไว้พอได้กินพี่น้องเอ้ย
แม่
คะเลาะคะแล่
พอได้ลุกขึ้นแล้วหนาวเลย
เอ้ากินนี่คือซองเบิ่งคือบ่มีหน่อไม้อยู่ไส
นี่ทง
น้ำทง <laughs> โอ้ยเนาะ
เอาได้น้ำไม้บ่ลายมาแล้วบ่ไล่แล้ว
อืม ว่าอยู่ได้ยินถ้าพ่อว่าไปหาหน่อไม้ว่ะนี่เด้นะขนมหลานเพิ่นซื้อมานะเพิ่นเอาลงมาสู่ตู้อ้วนกินสิเบิดเลย
นี่นะว่าสิแกงตอนเว้น
โอ้ย
อ๋อ ดูรวยแท้หน่อไม้บงบ่
มา ไปใช้ลูกบ่
ไม่บง
ปอกมาอย่างดี
โอ้ยนุ่นไปเอา
ออกมา
แกงตอนเว้นพอดีแซ่บแล้ว
นุ่นไปเอาขนมมาสู่ต้วนกินก่อนพุ่นล่ะ
อืม
พอรอด จะไปส่งให้
เจ้า อยากไปเข้าโรงเรียนนี่ว่านุ่นบ่อยากไปแล้วเราอ่ะอยากน้อยกว่าเก่าเรา
เพิ่นสิ เพิ่นน้อยเพิ่นสิบ่ได้ไปโรงเรียน
น้อยน่ะบ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นว่า
น้อยแล้วบ่ได้ไปโรงเรียนเราอ่ะ เออ
จบแล้วเนาะตะกี้อยากใหญ่ อยากใหญ่ไปโรงเรียน
เออ
บัดนี้อยากน้อยได้อบัดนี้นะ
อยากน้อย
เออบ่แม่นมดดอกบ่หัวเปียกนะพู้พี่น้องเอ้ยบาด
ว่ามันลูก
เออ
แต่
พอดีแล้วอาบแล้วเข้าไปอาบห้องน้ำเด้อเด้ออาบใส่สบู่แล้วเลยโลดมื้อนี้มันก็ได้เที่ยงแหละจังบ่แลงบัดหนาวอีก
ยังบ่หนาวบ่ อืม
มาจิแกงเอามาแล้ว
เมื่อวานนี่ต้มน้ำอาบกับพ่อวานนี่แบ่งกันเจ้าคนละครึ่ง
นี่ก็ชอบ
<laughs>
พ่อใหญ่ยงได้อาบอยู่ห้องว่าหนูเว้ยเราอะเมื่อได้อาบน้ำกันบ่ได้เราก็สิไปหน้านี่บ่ต้องอาบคนได้หรอก
อาบอยู่น้ำเพื่อนนะ <laughs>
น้ำเพื่อนเฮาเนี่ย
ไปอาบน้ำอ่างให้หนาว
บ่ได้เฮาเปิดใหม่ได้วานนี่
หนาวก็ใครให้ลมบ่ผ่านเราอันนี้ไปหน้าเนี่ยมันจะขาดจังเลย
เมื่อวานนี่เฮาล้างอ่างน้ำเด้เฮาเปิดใหม่มันบ่เย็นปานใด
อืม
โดยพี่น้องเนาะ
น้ำอ่างบ่เย็นบ่ดูบ่เย็นเย็นก็ใครแน่น่ะลมบ่ผ่านแล้ว
<laughs>
อ่อนอยู่นะอ่อน
โอ้ยหมังหงเฮาเป็นแต่สงสารพี่น้องเอ้ย
เออยังเหลือสองลูก
มันบ่ได้เป็นโรคหรอว่าบ่พอ
บ่ได้เป็น
มันฮ้อน
เพราะว่ามันเฒ่าแล้วก็เลยมันอยากชุดช่วยไปนั่นแหละ
ฮ้อนยามบ่ฮ้อนยามเพิ่นใบหล่นแน่บ่
ฮอดยามแล้งมันก็เป็นแบบนี้แหล้วหากแต่ว่า น้ำก็หดให้คู่มืออยู่เท่านี้ก็หดอยู่
มี FC มาว่าโอ้ยขี้บาปต้นหมังหุงเด้
เออเอาแรกก็อยากเลี้ยงเจ้านะ
<laughs> อยากเลี้ยงเจ้าอยู่แล้วก็เนาะ
มันก็ 2 ปี 3 ปีนี่แหละ
บ่แม่นปีที่สี่บ่ปี
บ่ปีที่สาม
ปีที่สามเนาะอ๋อ
แต่แม่นได้หน้าฝนนี่ปีสิมานี่ก็สี่แล้ว
โอ้ยแม่นบ่บ่แม่นปีที่สี่บ่หน่อย
สี่เริ่มย่างเข้าแล้วบัดนี้
ก็แต่พอมาหามท่านไปเฮ็ดคลิปได้รับปลูกมื้อนี้น่ะ
อืม
3 ปีเนาะ
3 ปี
อ้าว
3 ปี
หายได้3 ปีเต็มนะ
ยังเหลือต้นเดียวนี่แล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยโตอยู่ขั้นนองน่ะตายเบิดเลยเนาะกี้เพิ่นปลูกไว้เจ็ดต้น
ตายแล้วยังเหลือต้นเดียวนี่ อย่างว่าที่กล้า
เริ่มตายไปเทื่อ
ไปลูก
เอาใน
ละหน่อยหน่อย
ขึ้นไปลูกไปไปอาบน้ำไปอาบไป
มันต่ออีกอยู่
ไปอาบน้ำอยู่ห้องน้ำลูกใส่สบู่
เออ
กบอยู่หั่น <laughs> กบที่ว่าจะเอาให้อันนี้
แม่ไปเอาคนมาหนาวในบักซบนี่
หนาวเลยแล้วเราจะลิ้นเนาะ
<laughs> โดยอ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเอาอนุน้อยไปอาบน้ำก่อนก่อนอื่นเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอัน
มันซบแหล่เลยนะ
เอื้อยนงโยงเด้อเนาะที่ผากอันเมล็ด
เออ
อันในผักเนาะมาให้
ในพัก
โดยมาให้ปลูกนำสวนครัวเรือนพอได้
แม่นพอได้กิน
เก็บกินเนาะบัดยามมัน
แม่น
ท่านออกหมกแตงก็ท่านออก
<laughs>
หมักหมูก็ท่านลง
ยังบ่ทันได้ออก
กำลังอันสิลงมิดบ่อื่นพี่น้องเอ้ย
ลงมีมืออื่นแต่ว่า
โดย
ออกคะแนนนังไคอย่างว่า
ก็มีหลายในอยู่เนาะมีในหมักอันนั้นนำบ่ในหมักหยังหมักน้ำเนาะหมักน้ำหมักบวบพี่น้องเอ้ย
มังน้ำมังบวบแล้วก็
หมักบวบนี่สิไปปลูกใส่พุ่นบ่ได้บ่ปลูกแล้วให้มันลามขึ้นไปทางพู้
บ่
ทางนองพู้
ว่าสิปลูก
เจ้าก็จะไปปลูก
อยู่พุ่นอยู่ข้างข้าวไก่แล้วก็
เฮ็ดข้ากันนี้
โอ
เฮ็ดข้างนะ
้ไปผักข้อไก่พุ่น
แม่น
เออเพราะว่าอันนี้ไร่นาน่ะเฮาสิฮอดยามเฮาเฮ็ดนาเฮาสิได้ม้างออกเนาะ
มั่งคือเก่า
ปลูกกันแนวตัวมันกินเบิดไวเนาะพี่น้องเอ้ย
ถ้ามักตัวขอบตัวผู้ตัวผู้ก็ว่าสิเฮ็ดปลูกใส่หมกมีอยู่ฮะ
หมักถั่วพูก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะทางอันเอื้อยเพิ่นฝากมาให้
พวกนี้มันสิเป็นหมักทั่วพวกนี้มันบ่ได้กินง่ายนะคำว่าแม่นได้ปีหนึงแบบหมักทั่วให้นี่
โอ้หมักถั่วพูไหน
เออ
มันหลายเดือนเนาะ
แต่ว่างามก็บ่เป็นง่ายได้ปีหนึงแล้ว
ก็ฮอดกำหนดเพิ่นจั่งได้กิน
4 เดือนพุ่นแล้ว4 เดือน5
อื
เดือนพุ่นแล้วแล้วบ่แล้วก็
ม แนวนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย
แบบ หมักทั่วให้นี่แหละ
หมักถั่วให้ก็จนได้กินพร้อมกันก็เกี่ยวข้าวเนาะ
เออเพราะมันเกี่ยวกับข้าวงั้นน่ะจังได้กิน
อืมอันนั้นมันสิเป็นหมักถั่วตั้งบ่อันทางเอื้อยเพิ่นฝากมาให้
อันนี้คือกันงามซื้อหัก บ่นั่นหมักทั่วผู้หมักทั่วตั้งบ่มี
เออหมักถั่วพูอันมันเป็นเขียวๆอันเป็นเครือขึ้นนั่นเนาะ
เออเป็นเหลี่ยมนะเหลี่ยมเป็นปีกนะ
อื
เออได้ปีนึงจังได้กินเทื่อนึงนะ
มพี่น้องเอ้ย โดยเนาะก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่น
อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยโดยที่ผากในผักในหยังมาให้พอได้ปลูกเก็บกินพี่น้องพอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ
แม่น
โดยทางแม่น้องอานนท์ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะให้เอื้อยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ มีสุขภาพที่เข้มแข็ง อยู่มั่นขวัญยืนพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องอานนท์สิเอาอานนท์น้อยไปอาบน้ำก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยทางแม่น้องอานนท์ก็สิขอจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าอีกเด้อพี่น้องเอ้ยมันยังก็ โอ้ยกบน้อยจะไปตดเป็น <laughs> บ๊ายบายป้าลุงอ่ะบ๊ายบายเหรอ <laughs> มันตดอีกได้เพิ่นน่ะบ๊ายบายป้าลุงอยู่ลูกบ๊ายบายเหรอ ว้ายเว้าไปทางใหม่เว้าไปน้ำกบผู้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโดย เออมันตดบ่แม่นตัวเองบ่ตดนะ โดย ขอลาไปเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง